สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ล่าสุดสภาเกษตรกรเล็งยื่นสสช.เคาะ3มาตรการช่วยเหลือเกษตรกร เพื่อรับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน เท่ากับกลุ่มอาชีพอื่น พร้อมพักชำระหนี้ 6 เดือน ตั้งกองทุน 50,000 ล้าน เพื่อฟื้นฟูอาชีพเกษตรกรที่ยั่งยืนค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ด้านนายประพันธ์ปัญญาชาติลักษณ์ประธานสภาเกษตรกรแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างเสนอร่างมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ส่งผลกระทบและเดือดร้อน เพื่อเสนอคณะที่ปรึกษาด้านธุรกิจเอกชนในศูนย์บริหารที่มีนายทศพลสิริสัมพันธ์เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช.เป็นประธาน สำหรับข้อเสนอแบ่งเป็น 3 ระยะคือ 1. มาตรการทันที เกษตรกรควรได้รับการช่วยเหลืออย่างเสมอภาคเมื่อเทียบกับกลุ่มอาชีพอื่น นั่นคือ รัฐบาลต้องจ่ายเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทต่อคน นาน 3 เดือน เนื่องจากเกษตรกรไม่มีช่องทางจำหน่ายสินค้า เกษตรกรจากการปิดตลาดนัด การขนส่งสินค้าลำบาก เครื่องบินหยุด ไม่สามารถส่งออกสินค้าการเกษตรบางประเภทได้ 2. มาตรการระยะสั้น รัฐบาลต้องช่วยเหลือด้านหนี้สินของเกษตรกร โดยต้องพักหนี้และดอกเบี้ยอย่างน้อย 6 เดือน พร้อมปรับโครงสร้างหนี้ ยืดระยะผ่อนชำระยาวขึ้น ทั้งนี้รัฐบาลต้องสนับสนุนด้านเครื่องจักรทางการเกษตร เพื่อประสิทธิภาพการทำงาน ปรับโครงสร้างพื้นฐานอื่น เพื่อให้เกษตรกรผลิตสินค้าได้แม่นยำ มีคุณภาพ สร้างมูลค่าเพิ่มให้มากขึ้น รวมทั้งมีช่องทางจำหน่ายที่ชัดเจน โดยต้องสนับสนุนการขายสินค้าผ่านระบบออนไลน์ให้มากขึ้น และใช้ไปรษณีย์เป็นเครือข่ายเชื่อมโยงตลาดในประเทศและส่งออก เพื่อให้สินค้าผลิตได้ไม่เกิดปัญหาล้นตลาด หรือขายต่ำกว่าทุน 3. มาตรการระยะยาว รัฐบาลควรตั้งกองทุน ปรับปรุงการผลิตสินค้าเกษตร โดยใช้เงินกู้ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ธกส.วงเงิน 50,000 ล้านบาท และรัฐบาลสนับสนุนอัตราดอกเบี้ย เพื่อให้เกษตรกรรับภาระจ่ายได้ไม่เกิน 1% เป็นเวลา 5 ปีค่ะ สำหรับกองทุนดังกล่าวขณะนี้ธกส.มีพร้อมแล้ว แต่การปล่อยกู้ยังติดเงื่อนไขบางอย่าง ซึ่งรัฐบาลต้องผ่อนปรนให้เกษตรกรใช้ประโยชน์จากเงินดังกล่าว ซึ่งธกส.กำหนดให้เกษตรกรที่สนใจต้องร่างแผนธุรกิจเสนอให้พิจารณา โดยรัฐบาลต้องส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปแนะนำและวิเคราะห์ความเป็นไปได้ พร้อมดูแลตลอดระยะที่ดำเนินโครงการเพื่อให้เกิดผลสำเร็จค่ะ ค่ะ ทั้งหมดเป็นข้อมูลข่าวสารที่สภาเกษตรกรแห่งชาติยื่นเสนอขอให้จ่าย 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และเสนอขอให้ช่วยเหลือด้านสินค้าการเกษตร ด้านเงินทุนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ